คือประตูห้องพัก มันคือเบอร์ห้อง เหมือนเข้าโบสถ์ไหม มันคือบันได รอบโรงแรมร่มรื่นมาก เหมือนกับออกมาจากโบสถ์กำลังจะเข้า ออกมาจากวัดกำลังจะเข้าโบสถ์ สงสัยทำไมห้องนอนไม่ใส่โซฟาแบบนี้ นั่งสบายกว่ากันเยอะเลย มาวางไว้ทำไมแถวเนี้ย มองอะไรลุง ถามว่ามองอะไร <laughs> ดูทำท่าทำทาง มองอะไร
Oh.
มองอะไร
Mm?
มองอะไร
Hur många er jeg? Hva det betyr?
มองอะไรจันหรือ
Oi. Skal vi gå opp, da? Kom.
มันคือประตูลิฟต์เด้อพี่น้อง เข้าโบสถ์แล้ว เบอร์ห้องพัก โซฟาในห้องเป็นแบบนี้ นั่งแล้วเหนียวติดตัวเวลาเหงื่อออก ทำให้เจ็บด้วย ไม่ดีเลยอ่ะ มันเป็นหนังอ่ะเหนียวแบบทรมานมาก ต้องเอาผ้ารองนั่งตลอด แดดเปรี้ยงเลยนะ